อย่างสูงครับผมครับ
เลยยัง เลยยัง
ชุดต่อไปครับ ครับ15ท่านครับ15รูปนะครับ เชิญเลยครับนิมนต์เลยครับ ครับ1 2 3เป๊ปซี่นิมนต์สายหันซ้ายหันครับผมขอบพระคุณครับถวายความเคารพอย่างสูง ครับนิมนต์ชุดต่อไปครับผม อ๋อเดี๋ยวท่านนายกก่อนครับขออนุญาตแป๊บนึงครับท่านนายกเชิญนะ ขอแทรกแป๊บหนึ่งครับ ชุดต่อไปครับ15รูปครับกราบอาราธนาครับ ครับช่างภาพบันทึกภาพครับ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรพี่นับหนึ่งสองสาม สองหนึ่งสองสาม นิมนต์ซ้ายหันครับถวายความเคารพอย่างสูงครับ ชุดต่อไปกราบอาราธนาครับ ครับ เดี๋ยวขยับกว้างๆในชุดนี้ดีหน่อยครับน้อยคนน้อยลูก นับหนึ่ง สองสาม
เกียรติไอ้นั้นแหละเกียรติบัตรอ่ะ
ช่างภาพ นักข่าวสื่อมวลชนถ่ายเลยนะครับ
เป็นกระดาษอ่ะ เอาไงไหม
เอาเดี๋ยวครับขออนุญาตครับอีกรูปหนึ่งครับ